มาทำเนยผสมสำหรับปิ้งขนมปังกันค่ะ สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ สูตรนี้กุ้งจะใช้เป็นมาการีนหรือเนยเทียมในการทำนะคะ ก็จะใช้ป๊อปนะคะอยู่ที่ 250 กรัม แซมสันนะคะอยู่ที่ 250 กรัม แล้วก็บลูแบนอยู่ที่ 500 กรัม พอเราเอามาผสมรวมกันเนี่ย ก็จะได้เนยผสมของเรานะคะ 1 กิโลพอดีนะคะ ในส่วนของบลูแบนนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของเนื้อเนยของเราเนี่ยค่ะ พอเราตีออกมาเนี่ย เนื้อเนยผสมของเราเนี่ย เขาจะไม่เหลวเกินไปนะ แล้วก็มีรสชาติที่เหมือนเนยแท้ เหมือนเนยสดๆเลยนะคะ รสชาติอร่อยเลยนะ ตัวแซมสันเนี่ย เขาจะช่วยในเรื่องของสีนะ สีขนมปังเนี่ย เวลาเราทาเนี่ย เขาจะสวย สีสวยนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็ตัวป๊อปเนี่ย เขาจะมีความหอมนะ หอมมากเลยนะคะ หรือใครจะใช้ป๊อปอย่างเดียว 500 กรัมก็ได้ หรือใครจะใช้แซมสันอย่างเดียว 500 กรัมก็ได้ แล้วก็เอามาผสมกับบลูแบน 500 กรัมแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเอา 3 ตัวเนี่ย เขาจะ กุ้งลองดูละ 3 ตัวเนี่ยจะผสมลงตัวกว่านะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นตัวแซมสัน 500 กรัมเลยนะคะ เวลาทาเนี่ย เขาจะติดไฟง่ายกว่านะ เวลาเพื่อนๆปิ้งขนมปังเนี่ย ต้องคอยพลิกเขาบ่อยๆนะ เดี๋ยวเขาจะไหม้เอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่กุ้งลองทำมาแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาแชร์สูตรให้เพื่อนๆได้ลองทำดูบ้างนะคะ สำหรับใครที่อยากเอาไปทำขายก็ได้นะคะ หรือทำกินเอง ถ้าทำกินเองในปริมาณที่น้อยนะ ลดสูตรลงได้เลยนะคะ หรือใครที่ทำขายนะคะ ก็เพิ่มสูตรขึ้นไปได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็นำทั้ง 3 อย่างนะคะ มาลงในกะละมังผสมของเราเลยนะคะ ก็ให้เขาอยู่ในอุณหภูมิห้องก่อนนะ ให้ตัวเนื้อเขานิ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วค่อยเอามาลงผสมนะ วันนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องตีแบบนี้นะคะ ตีผสมให้เนื้อเขาละเอียดไปเลยนะคะ หรือใครไม่มีตัวเครื่องตีนะ ใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ แต่ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะ ก็ค่อยๆตีไปนะคะ ผสมให้เนื้อเขาเนียนได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเนื้อได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บใส่ในกล่องนะคะ ถ้าเอาใส่ในตู้เย็นเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ ก็เอาไว้เวลาถ้าจะเอามาทาขนมปังเนี่ย ก็ค่อยเอาออกมาวางในอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็เอามาทาขนมปัง เดี๋ยววันนี้จะมีวิธีการปิ้งขนมปังให้ดูด้วยนะคะ ทีนี้เรามาลองปิ้งขนมปังกันนะคะ ตัวเนยผสมเนี่ยตีเสร็จแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เราก็ใช้เนยผสมนะคะ ทาไปด้านบนของขนมปัง อันนี้ก็จะใช้เป็นขนมปังแผ่นหนาๆแบบนี้นะ แล้วก็เอาทาแค่ด้านเดียวนะคะ ทาให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปิ้งขนมปังกัน เตาที่ปิ้งของกุ้งเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ถ้าใช้เป็นเตาไฟฟ้าแบบนี้ก็ระดับอยู่ที่ประมาณ 1-2 ก็พอนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ แล้วเราก็เอาด้านที่เราทาเนยเนี่ย คว่ำหน้าลงไปนะคะ ค่อยๆพลิกด้านของเขาไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงอย่าปิ้งนานนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ถ้าปิ้งนานเกินไปเนี่ยตัวขนมปังก็จะแห้งจะแข็งจะไม่อร่อยนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆปิ้งไปนะคะ กลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ จนได้สีที่เราพอใจแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลยนะ ทีนี้เรามาหั่นขนมปังนะคะ อันนี้กุ้งจะลองทำให้เพื่อนๆดูสำหรับเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครจะเอาไปทำขายนะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในกล่องกระดาษนะ สำหรับใครทำขายนะ ก็เอามาจัดใส่กล่องแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแยมนะคะ วันนี้จะใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ เอามาราด แล้วก็จะมีนมข้นหวานนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นนมข้นหวาน สำหรับใครที่อยากลองทำขายนะคะ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะ ถ้าใครใช้แยมในจำนวนมากใส่ขวดบีบได้เลยนะคะ อันนี้กุ้งทำให้ดูเฉยๆนะ กุ้งก็จะเอาใส่เป็นถุงแกงนะคะ ก็บีบแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรเนยผสมของกุ้งในวันนี้นะคะ แล้วก็วิธีการปิ้งขนมปังแบบง่ายๆให้ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ